สำนักงานเกษตรอำเภอบึงสามัคคี ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อน และใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ โดยพิจารณาคัดเลือกข้าว ซึ่งเป็นสินค้าหลักของอำเภอบึงสามัคคี มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประชุมกำหนดกลุ่มเป้าหมาย คือ เกษตรกรรายได้น้อย ผลผลิตต่ำ เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว 2. จัดเวทีกำหนดหลักสูตรการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม 3. เรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร และจัดทำแปลงทดสอบตามความต้องการเรียนรู้ของสมาชิก 4. เก็บรวบรวมข้อมูล สรุปผลการเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง 5. ขยายผลการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรรายอื่นๆ 6. ติดตามและประเมินผลการนำความรู้ไปปรับใช้ มีความก้าวหน้าในการดำเนินงานดังนี้ B. Bioeconomy การสร้างมูลค่า ทำน้อยได้มาก เสริมความมั่นคงด้านรายได้ ต้นทาง ได้นำกระบวนการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือ Smart A4 ส่งเสริมองค์ความรู้ของเกษตรกร ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร สร้างทักษะการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน การสำรวจและติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในแปลงพยากรณ์ ส่งเสริมการรวมกลุ่ม แปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน วางแผนการผลิตหลีกเลี่ยงช่วงระบาดของโรคและแมลง เพาะเลี้ยงแมลงศัตรูธรรมชาติเพื่อใช้จัดการแมลงศัตรูพืช ผลิตขยายสารชีวพันธุ์ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยการตรวจวิเคราะห์ดิน ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน แปลงทดสอบการใช้สารชีวพันธุ์ และปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมการเตรียมดิน ลดตัดพันธุ์ปน ส่งเสริมการผลิตพืชตามมาตรฐาน GAP กลางทางได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน ปลายทางมีการเชื่อมโยงการตลาด การค้าออนไลน์และออฟไลน์ เช่น เข้าร่วมแสดงสินค้าในงานประเพณีของตำบล อำเภอ และจังหวัด C. Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน และส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดการสูญเสีย เช่น ฟางข้าว ไถกลบ อัดก้อน คลุมดิน ทำปุ๋ยหมัก อาหารสัตว์ และเพาะเห็ดฟาง แกลบ ใช้คลุมดิน เป็นวัสดุการเกษตร รำ ทำอาหารสัตว์และปุ๋ยหมัก กลางทาง เศษข้าวจากการใช้เชื้อราชีวพันธุ์ชนิดเชื้อแห้งนำไปทำปุ๋ยหมัก การนำกากที่เหลือจากการใช้น้ำหมักชีวภาพไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพปรับปรุงบำรุงดิน ฟางข้าวใช้ทำกระถางต้นไม้ ปลายทางได้มีการศึกษางานวิจัยเพื่อลดการสูญเสียในภาคเกษตร นำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด G Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เสริมความยั่งยืน ต้นทางได้ส่งเสริมให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมี ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ใช้สารชีวพันธุ์ จัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน การไถกลบตอซังข้าว ลดการเผาพื้นที่เกษตร กลางทาง ลดการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ใช้สารชีวพันธุ์ จัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ประชาสัมพันธ์ การให้บริการวินิจฉัยโรคและแมลงศัตรูพืชของคลินิกพืช แจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชในชุมชน ประชาสัมพันธ์งานของสพก สตช สดปช ที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร การอารักขาพืชและการจัดการดินปุ๋ย รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายสพก สจช สดปช แปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน และสถาบันเกษตรในพื้นที่และนอกพื้นที่ โดยมีปัจจัยสนับสนุน คือ งานวิจัย การศึกษาดูงาน และองค์ความรู้ด้านการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอบึงสามัคคี ขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรด้วย BCG Model ร่วมกับหน่วยงานที่สนับสนุน เช่น สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร และหน่วยงานภาคีเครือข่าย สถาบันการศึกษา สถาบันการเงิน การดำเนินงานขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model นี้ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายในการพัฒนาการเกษตร สู่ 3 สูง คือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง รายได้สูง มี Quality และ Quantity และพัฒนาเกษตรกรตามเป้าหมายคือ เกษตรกรผลิตข้าวได้มาตรฐาน GAP 100%เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตลงได้ไม่น้อยกว่า20%เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า25%เกษตรกรมีองค์ความรู้เพิ่มขึ้น100%ไม่มีการเผาพื้นที่การเกษตร คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นจากการลดใช้สารเคมี ลดการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชลงได้ และทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แนวทาง BCG โมเดลนี้สามารถเพิ่มมูลค่าข้าวและขีดความสามารถของเกษตรกรให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมพาประเทศไทยเข้าสู่ยุค 4.0 อย่างเต็มภาคภูมิ